ไม้นี่แหละ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
ทางนี้ก็จะเป็นต้นสกลนครเนาะทางนี้ไปมุกดาหาร
วันนี้นะคะคุณพอลลี่นะคะมาเหมา หน่อไม้ให้โอ
จ้าข้างนี้เป็นกาฬสินธุ์เขาวง
้ดีใจนะคะ ได้ขาย
มันเลยแบบ
เกือบนะคะซื้อให้ทุก
อย่าหยอกกันลูกเอ้ย
มากนะคะ
เจ้าเลยนะคะ
หยุดหยุดลูกหยุด
ค่ะ
นี่นะคะคุณพอล
หยุด
นี่ก็
ลี่ช่างตั้มนะคะ มา
อ่ะเฮ้ย
หน่อไม้
มาทอนให้กัน
โอ
ดอง้ 5 บาทนะคะ
มา
เจ้าได้จากบาท
ราคาไม่ได้แพงนะคะ ราคาก็ขาย
เอาแล้วโทษมันจะ
ฮะ
แบบ
อย่าเว้า
แบ่งกัน
อย่าเว้า
ทั่วไปเนาะ นี่ก็ถุงละ 20
เจ้าดอกมันต้องเอางามๆเด้อเจ้าต้องไปหานอดินนอดิน
โอ้ โอ้
เจ้าขนาดนี้
เดี๋ยวเราก็จะมีของตามฤดูกาลเนาะ
ใส่เยอะได้
ใช่
จ้า
เดี๋ยวเราก็จะมาขายที่นี่ประจำ
แล้ว
เดี๋ยวถ้าสมมติวันไหนว่างข่อยก็สิซับหวายข่อยมาเห็ด
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เออมาวางปะไว้ปะไว้นะถ้ามันเหิงหลายข่อยก็ลด
มาขายเนาะ
แม่น
ราคาให้คือแม่อ้อมมาละคันข่อยอยู่
ถ้าฝากขาย
ว่าแมนของข่อยเฮ้ย
คอยไม่ได้หาเมื่อยมาแม่
ถ้าฝากขายนะ ถ้าฝากให้แม่คำสายขายให้นะ
เออลดให้เลย
ลูกค้าไม่ต้องรอ
ลดเลย
นี่นะคะ โอ
ลดเลย้ลดเลย
ของยายแตงโมนะคะ เป็นทุกอย่างมีทั้งหน่อไม้ดอง
ค่ะก็ มานั่งขายเองเลยได้มีเพื่อน
หน่อไม้ส้มนะคะแต่คุณพอลลี่
จ้าแล้วก็
คุย
มาเหมาให้เกือบหมดเลยนะคะ
มีเพื่อนแล้วก็
วันนี้
ถ่าย FC ที่มาซื้อ
เพราะว่าหน่อไม้นี่แต่ของไม่เจอยัง
ค่ะ
เอาอย่างนั้นแหละฐานะทำโทษคืออะไร
เหลือเยอะอยู่
คือไม่อยู่เอามาแล้วให้เพื่อนขายให้ไปเลย ถ้าเป็น
ถ้าฝากขายก็
<laughs>
ถ้าฝากขายก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าเที่ยวหน้าเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไปแล้วต้องนั่งขายเอง
หน่อไม้ ยังเหลือเยอะอยู่
ใช่ ต้องอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้เฮงๆปังๆนะคะ ตลาดนะคะ
จ้
สาธุ
เยอะๆปังๆ
า
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่
ค่ะ
บ๊ายบาย
ะ นี่นะคะ
เดินทาง
ค่ะ
คุณ
ปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบาย
พอลลี่ก็มา
แม่ค้าแล้วมาซื้อแล้วคน
ซื้อ
เกรงใจก้อนน่ะนะล่ะ
ลดเลยบอก
ลดให้ก่อน
คุณพอลลี่มาซื้อให้นะคะวันนี้ก็หลายเยอะอยู่
ลดเลยไม่ต้องให้ต่อ
ได้ขายทุกเจ้านะคะ ไม่ได้เสียใจ
เนาะ
ไม่ขี้คร้านเธอมันเอามาต้มน้ำลายเถอะ
เพราะว่านะคะซื้อให้ทุกคน
น้ำรสชาตินี่ไม่ได้ดอก
ไปหามตะแคร่มา
ด้านหน้าที่มันใกล้
เก็บ
นี่มาพี่ เก็บ
พี่พี่มาเลยมาเลย นี่ เด้อพี่พี่พี่ไม่ได้จับพี่แล้วอันนี้ อย่าไปเล่นตามทางเขามันโดนไม่
ไอ้นี่ผมชื่อเท่าไหร่ไปเรียกเอาแพงอีกหน่อย
นั่นละ อยู่ตลาดกับห้อยมื้อนั้นนะค่อยซื้อน่ะ10 บาทเอาไป ไม่ได้ฉันหักข้อมือฉันไม่ทำ
รถจ่ายนะ จับซอยคนได้ข่อย
คอยกะ
ต้องเล่นด้านล่างเหรอ ดูเขาก่อนว่าเขาทำอะไร ไม่ต้อง ปัง ปัง
อยู่หันนี่
เราไม่ได้
แล้วก็อยู่หันอยู่ชน
ปั้ง เขาทำ
ปล่อยได้เบ่แล้วผู้เดียวชุบเจ้าที่ มองที่ไปตั้งเอาไปเบิ้งมองตั้งหน้าหนึง จุดน่ะเอาใช้เหลี่ยมนี่เลือกขอบ ไปขอบ
ค่อยน่ะค่อยคัด
คัดนั่นละเมื่อวานนี่มันมือ มาพี่
เออนี่นะ นี่ จังนางได้ โอ้ลืม
ว่าแล้วบ่ได้ก็ว่าบ่ได้นะ ยังไม่
โอ้ยขอจะคัดข้อมือขอร้องนะค่อยเอ็ดไม่ได้
แล้วหมูขะเมื่อวานมันหาหมูขะของเขา
มันไป
เดี๋ยว
บ่ต้องเออต้องวางเลยเด้อ
ห้อง
หนักนะ
ว่างบ่ว่าง
นี่มันห้อง
ว่าเออเออเออ
เบิ่งไหนเบิ่งไหน
ห้องห้องห้วย
เอา มา เอา หลายผู้เขานอนเฝ้ามาจากมานอนเพียงเฝ้า3 คืนแล้วมานอนบ่ได้เห็นนะลง
นี่ลงตรงนี้
ลงมาเลย
ลงมาเลย
วิดขอบขอบได้บ่
ลงครอบลง ยังมีลงอยู่ตัวนี้ซ้ำ
ได้บ่
ยัง
โอ้มันไม่ได้แล้ว
มีไร
โอ้ยับไปพุทธ
ฮะ
ยับ
บ่ไปเป็น
ก็ลงแล้วล่ะนี่ยับให้มันว่างเด้
เออตัวนั้นตูดไปอีก
โอ้มันฆ่าเสาบ่
เออมันฆ่าเสาไป
เออ เก่งเลยนะเก่งเปียเก่งเปีย
เออเก่งเถอะเก่งไป เอา ไปเดี๋ยว
เบิ่งเด้อเสา
ขาได้ยัง
พูนไปอยู่ทั้งพูน
อยู่ตรงคุณจะก่อน
ไอ้นางคือเก่งได้ในตาน่ะ เนาะ เมียนบ่บ่มันรอเอางัวเขาไปขายบ่ว่าไม่ชิด
ไหนอีก
ชิด
ชิด
เนียนเอา เออเอาย่างได้บ่
ได้อยู่ได้เออได้ได้เออนั่งแบบนี้น่ะ มันสบายเฮาจะสารท่านจะนอนก็ได้
บ่แล้วมันสะดวกเขามาซื้อกัน
เขาก็มีเขาก็นั่ง
มานั่งมานอนได้
ย่างย่างบ่ได้ก็ย่างไปเทิงเลย
ยางไม่ได้ก็ขึ้นเทิงเลยมันละยางไป
เนาะย่างไปใส่หุ่นรถก็มาอยู่ โอ้หามสะแนนมานั่งหุ่น ทางไปก็สะดวกสบายเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ขายดีเนาะ โอ้มาสามคันรถมาจอดก็ซื้อเกือบเบิด แต่ว่ามันหลายเจ้าเนาะมันใหม่ก็มันหลายเจ้าก็ยังเหลือบ่หลายปานใด เหลือบ่หลายปานใด หน่อไม้ก็ได้ กล้วยก็ 10 บาท 10 บาท หน่อไม้ใหญ่ก็ยัง ป๊าด หน่อไม้ใหญ่ยังบ่ทันได้เบิด
บ่แล้วคู่บ่แล้วมันไปมันมา
มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้ทั้งเบิด ขายดิบขายดี ผู้แม่ค้าก็มีแต่สกุลยอทั้งเบิด มีทั้งย้อมทั้งย้อมอยู่แยง หน่อไม้ยังเหลือเยอะอยู่เด้อ ในทั้งมะขามหวานทั้งหน่อไม้ ขายดิบขายดีอยู่ คันได้ขายแบบนี้ซุมื้อก็สิพอได้เงินอยู่ดอก ยายแตงโมก็เก็บกวาดทำความสะอาดเนาะ ขายหน่อไม้ร้านค้าอยู่นี่มาเปิดได้แค่ 2 มื้อนี่เนาะ วานนี้กับมื้อนี้ นี่เกือบสิเบิดแล้ว
เตรียมไปเครื่องบักขี้หินนั่นออกนะ
เกือบสิเบิดแล้ว โอ้ เนาะ
ขี้หินนั่นเด้อ
ขายดิบก็ได้ขายดี
เอาเครื่องใส่เสานะไว้นะ
ขายดิบขายดี ขายของ ขายของเด้อ ขายหน่อไม้มื้อนี้ขายมันๆ คนเอามาซื้อให้ โอ้ยเนาะ มาเด้อ บักข้อก็ยังอยู่นี่ ยังหลายอยู่ บักข้อก็มี บักพริกเกลือ พริกกล้วยก็มี ขายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ โอ้ นี่หน่อไม้ส้มก็มีนะคะ ท่านใดสนใจก็นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่นี่นะคะ ไปทางไปเตางอยนะคะ ทางไปบ้านลุงพล ทางไปบ้านกกอกกกตูมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ